เป็นอีกหนึ่งวันที่เราทำงานในสวนนะคะ แล้วก็อีกหลายๆวันเมื่อวานนี่ก็ทำสวนมื้อนี้ก็ทำสวนมื้ออื่นก็ทำสวนนะคะมื้อนี้อ่าเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรเป็นกิจกรรมหรือว่าเป็นขั้นตอนอ่าเป็นขั้นตอนหนึ่งในการทำสวนนะคะมื้อนี้พี่น้องคะตั้งแต่ปีใหม่มาเนาะบอกตามตรงนะคะเพิ่งได้มัดไม้ตู้เป็นกิจจลักษณะเป็นตู้แรก ตู้แรกของปีละมั้งนะคะ อ่าแต่ก่อนนี่โอ้ยเหลืออกเหลือใจหลายพี่น้องข่อยมีชีวิตยั่งอยู่นี่ก็ แบบสติมากๆนะคะ อ่าหลายคนถ้าเคยผู้ใดเคยรู้จักแม่มุกอ่ะแม่มุกอ่ะ เอ่อปีนี้ผิดพลาดอย่างมหันต์เลยนะคะผิดพลาดอย่างร้ายแรงมากๆนะคะคือความผิดพลาดนี้บ่ได้เกิดขึ้นอยู่กับเจ้าของนะคะมันเป็นความแบบว่าบังเอิญโดยที่บ่ตั้งใจ คือว่าเฮา ไปซื้ออ่า อ่าเขาเรียกอะไรมันมันเป็นเอามาที่เอาสามารถเอามา เอ่อจุ่มมาหยังให้มันออกรากจังซี่นะคะคือ ทางร้านให้เฮามาผิดโตนะคะให้เฮามาผิดตัวว่างั้นเถอะสารมันคนละตัวนะคะมันเฮ็ดให้เฮากิ่งไม้เฮา ติดแล้วก็เสียหายไปหลายนะพี่น้องนะอ่านี่ล่ะเป็นตู้แรกที่แม่มุกได้ทำได้มัดนะคะมื้อนี้ก็จะมัด ทั้ง ทั้งมือทั้งเบิดมือนะคะบ่รู้ว่าสิได้หลายปานใดเนาะเดี๋ยวอ่ามื้อแลงสิมาอัปเดตให้เบิ่งนะคะ ตู้แรกนะคะตู้แรกของปีโดยซ้ำนะคะที่แบบ เป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้แบบ เขาเรียกอะไรชอกช้ำมากๆนะคะทุกคนนี่ค่ะให้เบิ่ง มัดมาเบิดมือเบิดเว้นก็ได้เท่านี้ล่ะพี่น้องคะเด็ก ตู้หนึ่ง แต่ว่ามีความพิเศษคือก็คือเฮาวานล่ะค่ะเพราะว่ารอบนี้เฮาเขาสั่นเดียวกะว่าจะบ่ยกนะคะกะว่าจะบ่ยกเนาะ นี่นะคะ เฮาก็เสร็จแล้วนะคะหนึ่งตู้ เอาจนว่าบ่ได้กินข้าวกินน้ำพุ่นเด้อนี่ตู้นี้ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วค่ะคือมัดแล้วก็ยกมัดแล้วก็ยก คือเฮาเขาสั่นเดียวเบิดนะคะเขาสั่นเดียวแต่ก่อนเนี่ยนี่ตู้แรกในในการทำสวนของเฮานะคะเป็นตู้แรกเป็นครั้งแรกที่เฮาวางสั่นเดียวนะคะเนี่ย ก็ติดบ่ค่อยดีนะคะติดบ่ค่อยดีแต่ว่า เป็นหยังคือติดบ่ค่อยดี เบิ่งค่ะส่วนส่วนที่บ่ค่อยดีเนาะเฮาก็จะให้เบิ่งว่าเป็นเพราะอะไรนะคะเฮาสิอธิบายเบิ่งที่มันติดบ่ค่อยดีเพราะว่าเฮา เฮาแบบว่า เฮาไปเอาต้นไม้กิ่งพันธุ์เฮาที่แบบ แบบที่มันเหมือนแบบคามแรงมากพ่อมันได้แรงมาแล้วฝนก็จะฝนก็จะตก ฝนก็จะตกแล้วก็เฮ็ดให้กิ่งไม้แตกขึ้นมาจากแบบว่าเขาเรียกไม้เลี้ยงลูกประมาณนี้นะคะมันก็จะแตกขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดให้มันคล้ายๆกับว่าดึงอาหารมาเลี้ยงตัวไม้ตัวนี้มันก็จะขาดอาหารไปมันเฮ็ดให้ มันเฮ็ดให้มีส่วนนะคะมีส่วนมีส่วนนี่คือประสบการณ์จากเฮาทำสวนนะคะ ก็บ่ค่อยติดนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวสักมื้อนึงสิอธิบายให้ฟังตอนนี้บ่ได้เรียบเรียงมานะคะก็เลยบ่ค่อยเดี๋ยวเพื่อนๆจะบ่เข้าใจนะคะว่ามันหมายถึงอีหยังนะคะไม้เลี้ยงลูกประมาณนี้มันติดบ่ค่อยดีนะคะทุกคนแต่ว่าก็สั่นเดียวเบิดนะคะก็ขอบคุณมากๆนะคะ